นะคะของส่วนราชการต่างๆนะคะแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
จะมีขันโตกดินเนอร์ตัวนะฮะเย็น ทุกๆเย็นวันศุกร์เนี่ยฮะ
เราจะได้ร่วมกันดินเนอร์ค่ะทานอาหารมื้อค่ำ
วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ มา
กับขันโตกอาหารเหนือล้ำๆนะเจ้า
ทำหน้าที่เป็นประธานเปิดกิจกรรม
ท่ามกลางบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำกกด้วยกันนะคะแล้วก็จะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการกาดฮิมน้ำกกค่ะ
ก็เป็นขันโตกดินเนอร์แบบคนเมืองล้านนาเฮานะฮะ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด เชียงรายนะฮะได้
จัด เพราะพี่
<laughs> วันนี้ท่านพจ อ่านเฮาเลย
เจ้าวันนี้ขอบพระคุณนักๆนะเจ้าสำหรับชมรมดนตรีพื้นเมืองวันวานเจียงไฮ้นะเจ้า
อ่ะ สองงานสองสอง สามหน่วยงาน ว่าทำเว้ย
โอเคโอเค
ช่วงนี้คิวงานนักขนาดเนาะให้เขาไปเล่นต่อแหมนะเจ้า
ท่านพจครับ
สำหรับผู้ประกอบการนะคะตั้งแต่โซน A
ขอสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์ท่านหน่อย สัมภาษณ์ท่านหน่อย ช่วย อู้ถึงกิจกรรมนี้หน่อยครับ
B C และ D ค่ะช่วงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าขายดิบขายดีนะคะเพราะว่าเรามีทั้งนักท่องเที่ยว
อ๋อกิจกรรมกาดหิมน้ำกกเนี่ยก็เป็น ดำริของผู้ว่าเนาะ
มีพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ
ที่จะ
มาที่กาดฮิมน้ำกกมากมายเลยค่ะวันนี้วันแรกนะคะสำหรับการเปิดโครงการ
จัดกาดนัด ช่วยเหลือ ผู้ประกอบการ
แล้วเราก็จะมีการเปิดตลาดแห่งนี้ทุกๆวันศุกร์นะคะตั้งแต่
โดยจะเน้นให้แตกต่างกับ
4 โมงเย็นจนถึง
ตลาดนัด
3 ทุ่มนะคะ
หรือว่าถนนคนเดินที่อื่น
ท่านไหนที่อยากจะเดินช็อปกับ
โดยเน้นในเรื่อง
บรรยากาศของกาดนะคะ
วัฒนธรรม
อ๋อ
ที่
นะครับ
บรรยากาศดีริมแม่น้ำกกนะคะก็สามารถมาที่ตลาดนี้ได้เลยนะคะทุกวันศุกร์นะคะ
วันนี้ก็เป็นวันเปิด งานเป็นครั้งแรก
ครับครับ
4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่มค่ะต้อง
นะแล้วก็เราก็จะจัดทุกศุกร์ไป
โอ้สุกแล้วครับ
บอกว่าโครงการดีๆแบบนี้นะคะภายใต้โครงการตลาดประชารัฐถนนสาย
ทุกศุกร์ก็ กำหนดไว้อยู่ที่ 9 ครั้งก่อน
ข้าว
นะฮะ 9 ครั้ง
วัฒนธรรมกาดฮิมน้ำกกนะคะ
อ๋อ
วันนี้ก็ทางวัฒนธรรมก็จะเป็นเจ้าภาพหลัก
อืม
ในส่วนของคชก็จะมาเป็นหน่วยงานเสริมเนาะ
ครับครับ
ในส่วนของวันนี้ก็ที่ทางคชรับเต็มๆก็คืองานขันโตกตรงนี้ด้วยแล้วก็มีบูธ
อ๋อขันโตกแล้ว
ผู้ประกอบการโอท็อป
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆ
ท่านเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยวนะครับ
ก็อยากเชิญชวนนะครับว่า กาดหิมน้ำกกเนี่ยก็เป็นถนน
ผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันขอนำผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเปิดตลาดกาดฮิมน้ำกกนะคะอย่างเป็นทางการ
คนเดินเนาะ หรือว่า ตลาดที่เชิญชวน ให้ มาเที่ยว
เรียนท่านภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
โดยเฉพาะ บรรยากาศที่นี่รับรองว่าดีมากๆเลยนะครับ
ท่านสุภาพันธ์หมั่นเจริญรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านวราดิศรอ่อนนุชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการผู้มีเกียรติสื่อมวลชนและพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย
อยู่ที่หลังศาลากลางนะฮะติดกับลำน้ำกกเลย นะครับ ก็เดี๋ยวยังคงอยากจะ ให้ดูว่าบรรยากาศทั่วไปนะครับวันนี้คึกคักมากครับ
รวมถึงนักท่องเที่ยว
ครับเชิญชวนครับ
ขอบคุณครับท่านครับ
ทุกท่านนะคะขอต้อนรับเข้าสู่
ทุกวันศุกร์ครับ